สวัสดีครับผมเปียกวัดโพในเกมในเกมในเกมเสร็จแล้ว
ไม่เหรอ
ในเกมเปิดคลิปวันนั้นปิดคลิปแล้วนี้เปิดไปเดินไป
มันบอกขัดใจดีกินคนอื่นอ่ะ
บอกเข้าทางเขาเข้า
มันบอก เอา
เป็นสูตรมันหมาแบบนี้ที่จะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ
เปิดคลิป
วันนี้
เราอยู่ที่ไหนนี่
มาเจอกับเออวันนี้มา ออกตกปลาอีกแล้วครับ วันนี้ วันนี้ ไม่รู้ว่านาจะพาไปไหนหมายเดิมๆเอาไงต่อ
มาเยอะแยะแต่ไม่รู้จะกัดไหม
เออ
สวัสดีครับ
ใครมากับใครบ้าง
มาวันนี้มากับน้าแซม น้าเกณฑ์แล้วก็น้าหนุ่มครับผม วันนี้เดี๋ยวแขกไปหาน้าเข็มด้วย วันนี้บอกว่าจะมา
โดนแป้งอีก
เออถ้ามาสายโดนแป้งอีกนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนไทยเออะไรนะ
วันนี้
ทางไปวัดเสด็จ
ทางไปวัดเสด็จ วันนี้จะไป
ตีปลาวัด
ตีปลาวัด
ขุ่นแล้วเนี่ยวันนี้น้ำมันขุ่นมาก
ฮะ น้ำมันขุ่น
น้ำขุ่นเนี่ยดูเนี่ย
วันนี้จะเอา
วันนี้
เอากี่ตัว
ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย
วันนี้น่าจะ
โอ้วันนี้ขอสักสิบห้าได้ไหมยี่สิบ
ไม่เอา
โอ้โห
สิบห้าถ้าเลยสิบห้าปะแป้งคนถ่ายเนาะ
วันนี้สาม
เท่าไหร่นะ
ถ้าเลยสิบห้านะ ตากล้องโดนนะวันนี้
เออ
วันนั้นแขน
สิบหก
วันนั้นยี่สิบ
โอ้ย
เออสิบหกขึ้น
วันนั้นยี่สิบพอดี
สิบห้าขึ้นเออ
ผมว่ายังไงก็โดนเหมือนกัน
น้ำขุ่นครับวันนี้
เออ
สวัสดีครับผมนักเรียนวันนี้จะพาไป
เช้ามาได้ตัวแรกแล้วเปล่า
วัดโบสถ์เหรอ
แถววัดโบสถ์ครับวันนี้
ตีประวัติ
มานะหนุ่มนะเปียก
ตีปลาวัด
วัดโบสถ์บางไทร
นะแซมนี่ครับพี่ตีปลาวัด <laughs> ปลาวัดหน้าวัดงัดกระจายครับ
เดี๋ยวทำบาป
เดี๋ยว
น้ำขุ่นมันนะไม่รู้จะ
อีกแล้ว
กัดหรือเปล่า
หน้าวัดงานกระจาย
แต่ไม่เมาครับเมารถล้ม
ออกที่วันอาทิตย์ก็อย่างเงี้ยครับนักตกนักตกปลามันเยอะนักตกปลาเยอะก็ต้องทำใจหน่อย
วันอาทิตย์ด้วยแล้วน้ำก็ขุ่นด้วย
นี่ครับผม เหมือนเดิมครับ
ต้องทำใจหน่อย
กาครับผม ยังไม่วางจำหน่ายครับ วันนั้นงัดไซขีดวันนี้ของงัดไซโลครับ เดี๋ยวรู้จักครับผมเดี๋ยวรู้จักครับผม
เอาหนูพูกก็มีที่
กบยางทีโอฟอกครับสุดยอดครับผม
เทียบมีอะไรกา
ฮะ
นี่แล้วนะเนี่ย
หนูพูกก็มีที่
ลูกผูกปักเปิดเหรอ
แต่สีดำป่ะ
สีเดิมนี่ก็มีครับ
ปะ
สีเดิมไม่มี
เอาแป้งเย็นน้ำร้อน
อลูมิเต็ด
กิน
สวัสดีครับ
ผมว่า
วันอาทิตย์ก็แบบนี้ครับนักตกปลาเยอะก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้ปลา กันกี่ตัวเพราะว่า
โอ้ ออกมาเมื่อกี้ก็สามสี่คนแล้วบอกตันนะ
ไปเส้นไหนก็เจอแต่นักตกปลาเดี๋ยวนี้นักตกปลาก็หันมาตีเหยื่อปลอมกันเยอะนะครับก็ปลาก็เริ่มหายากแล้วแต่ว่าพวกเราก็จะพยายามครับวันนี้เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับว่าจะได้กี่ตัว
เรา
ติดตามชมครับไปครับ
การพนันเดี๋ยวเจอ
เจอ เดี๋ยวเจอแป้ง มาก
เฮ้ยเอาแล้วอีกา
ตาสีดำ
โอ
วัดกระเด็นเลยเป็นไงล่ะ
้ ประเดิมเลยนะตัวแค่นี้นะปลาเค็มนะเออ
ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย
อีกาดำ
เอาแล้วน้ำกระเพื่อมอะไรมา ตอนนี้น้าแซมได้ปลาแล้วนะคะปลาตัวแรกมาแล้ว
น้าแซมได้ปลานะครับตัวตัวแรกของน้าแซมอันนี้ตัวแรกน้าแซมนะ
มาดูกัน
มาแล้วไซส์ปลาเค็มเหมือนเดิม
มาดูกัน
ถ่ายรูปก่อน
ไปแล้วดูพวกผมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
กอไผ่ยอดไผ่ลมพัดขึ้น
ไปไหน
งานงอกนะเกณฑ์ให้ผมลงไปตี
โอ้
สามไม้รู้เรื่องเลย มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มแรกครับของวันนี้ ก็อตเทเลอร์ครับเต่าผี ไซส์ปลาเค็มครับผม
อ๋อต่อผีลงได้เลย
ยอดครับกบยางทีโอฟ็อก
ได้จากฝั่งไหนเนี่ยแซม
พอดีเลยเอาไปเผา
อ่าเที่ยง
มันตามเลย
กัดแท้นี่กัดแท้ๆละเนี่ยมาเบิ้งรถไปเชียว มามาแล้ว
น้ำกินขนมกันครับ ฮ่า ไม่อยากจะบอก เช้านี้ได้ปลาสามตัว คนตีปลาเดินสวนสนามกัน
สามตัวนี่ไปถึงห้าขีดเลย
สามขีดถึงเปล่าไม่รู้
หินช่างให้ดู เอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆยัดท้องมันด้วยนะ
น้าแซมกินอะไร
ฝอยทอง
แซ่บบอ น้าเข็มแซ่บบอ กินน้ำแน่
อร่อยครับ หาปลาเผาไม่ได้ปลาเลย
ยินเสียงบ่ได้เด้ดิ ปลาไม่กัดคนกัดก่อนเร็วๆ
ชิวชิว
เออ มากินน้ำก่อน
ครับบ่
บ่ เนี่ยแก้วเนี่ย ตัด อืมนี่ อืม เสียงแรงแปะ
วัดลอยวะล่ะอาจารย์ วัดลอยวะล่ะ ลอยขึ้นมาเลยตัวเริ่มเลย
อะไรก็เทเลอร์
โหกำลังหามุมถ่าย รออีกแล้วครับนะแซม เห็นไหมนะเกณฑ์นะแซมเขาทำให้ดูแล้วเนี่ย
ไม่ได้มองเลยดังตุ้มวัดเลย อันนี้จริงวัดตุ้มเลยตุ้มวัดเลย
โอ้
มาแล้วครับผม
ปลาเผามาแล้ว
เต่าผีครับก็อตเทเลอร์ครับผมก็อตเทเลอร์ครับผม ไซส์สวยๆครับประมาณหกเจ็ดขีดครับผม
แล้วกัดทีต้องมีหกเจ็ดขีดอะ
กบยางทีโอฟร๊อกสุดยอดครับผม
อ้วนตึ๊บเลย
เก็บภาพก่อน
ฝาก ฝากบอกอะไรกับคนแห้วอยู่หน่อย
ไม่ <laughs> เอาดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวจะกดดัน
ไม่ได้กดดันนะแค่บอกเฉยๆ
ฝากบอกอะไรกับคนแห้วหน่อยดิ
ถ้าตีตั้งใจว่ากัดมันกัดอยู่ไปกิน
อยู่นี่เลยกัดตุ้มหัวเลย
มันนอน
ไม่ได้ส่งด้วยนะวัดเลย
อุ้ย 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 อุ้ยเอาแป้งมา
แป้งมาเอาแป้งมาทา วัดเป้าแป้งมาทาแป้งก่อนค่อยตีใหม่
อุ้ยตัวใหญ่
แป้งก่อน
อุ้ยโถตะกล่องอีกว่าเอาเสีย
วัดเป้าเออทาแป้งก่อนแล้ว
อุ้ย เอาไหมเอาไหม
แป้งให้ เอฟ ซี ดูก่อนเร็ว
ยังใหญ่อ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่นะนี่ใหญ่กว่าของน้าแซมอีก
ปากไอ้นี่รถปะ
เอา กัดไม่โดนเหรอ อุ๊ยมันนั่น
โอ้ยตัวกันอีกแล้ว โอ้ยไม่อยากว่าไปตีผู้เดียวเลยนะ นี่ก็ถือ
ทำไมไม่เช็คสายก่อนล่ะ
ก็นั่นไง แต่ละคนนี่
อยู่เลย เอาไหมเอาไหมเอาไหมลืมรอนอนรออยู่เทือที่สามบลอดเด้
ติดสายเลย ตัวปลากันนะ
ไหนซูมดูดิกัดตัวใหญ่เปล่า
อย่าไปย่านอยู่ซื่อๆนี่นั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็กัดอีก นั่งรอเธอ
เอาปลากัดแล้วนะ
ที่
ว่าทั้งนี้เขาอยู่ที่ทั้งนี้เมียนเลยเหรอ
ฮะ
ทั้งนี้เมียนแล้วเหรอเขา
ตอนนี้เรากำลังรอนักเกณฑ์อยู่นะคะ
ปิ้งไก่อยู่อันนั่นเดี๋ยว ตอนต่อสายเดี๋ยว ก็ขายปิ้งไก่อยู่สามแยกเดี๋ยวก็ที่บ้าน
นั่งรอนักเกณฑ์นะนักเกณฑ์ตกปลา สายเย็นสายเย็น
ครับ เออ ก็ไข่นั่นอยู่นี่นะปิ้งไก่อยู่นี่นะ กูเริ่มหิวเขากูใส่มาแล้ว
ต้องไป
มา
กู
หาซื้อปิ้งไก่มากินคนละถุงเดียว
มา มารอชมว่านักเกณฑ์จะหิ้วปลาขึ้นมาไหม
ไม่ได้หิ้วเดินตัวเปล่านะเดินมา
<laughs> ไหน
เออ ตะตุยตุยมาแล้วนะไปซะนานเลยเดินตัวเปล่ากลับมาเนี่ยโอ้ปะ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 หนีไปดีกว่าปะ
โอ้ย ฝนหิ้วเขาจนจอยเวลา
เออ หิวข้าวจนอ้วนหมดแล้วนะ
No
โดนแป้งทุกคนอีกกับวันเนี้ย ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบตัวไม่ถึงสิบห้าตัว
ถ้าจะ ถ้าจะรอดยากนะคะ
แต่รอดยากนะ
เพราะว่ามีคนล้มมวย
เฮ้ยตอนนี้ได้กี่ตัวแล้วสี่ห้าแล้วใช่ไหมแซมห้าเหลือสิบตัวโอ้โหคนละสองตัวจิ๊บ
<laughs> ทำปลาหลุด จิบจิบ
หายได้ไหมพี่
ไป แซมบอลเกม
บ่เอิญมูเลย
กูจะลงเนี่ย
เดี๋ยวอะไรมันกัน
เปียกไม่เอาเหรอ
ไม่นะผมกินไก่มาตั้งแต่ตอนต่อสาย
อ๋อ
ทะเบียนเดียวก็เฮาได้ละเฮาก็ล้มได้เนาะ แต่ลมเจ็บนั่นนะ
<laughs> เออไม่ไม่ดีนะล้มเจ็บอ่ะ
อันนั้นเหมาอันนั้นเหมา
มึงนะแบบ
บ่ว่าหันได้กินทำไม
บ่
อืมอะไรเปิดดิ
ผมเพื่อนเราเห็นคนนั้นลงปลาเนี่ยเนาะ
ไปครับ กินข้าวแล้วก็ลุยกันต่อ
ว้าว
บีวันมินิครับผม จัดอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนเย็นๆเยอะครับ
หมูพุกครับผม หมูพุก หมูพุกครับอยู่ที่สี่หมูพุกอ่ะ
อุ้ย
นั่นแหละ
เป็นไงล่ะ
เยอะอะไร
เข้ามาเนี่ยนะ ยอดแดงนี่ มันตีแล้วก็หื้อมาก่อนเนี่ย
ท้องมีไข่นะน่ะ อ๋อทำไมมีจุด
โอ้จุดไหนจุดไหนไหน ที่ดิน
ขี้ดิน ไหนไหน
โอ้ยมีล้มด้วยมีฮาด้วย โอ้โห
ไม่ได้
เอาล้มใหม่ดิ
แล้วไม่
ภาพสโลว์ล้มใหม่ดิ เอาอีกรอบดิ
เวลาถ่าย
มาขับรถมานี่ก่อน ตัวสองขีดกี่ลากมาล้มมาไม่เห็นได้ไม่เห็นช็อตล้ม เสียดาย
โน่น
ปลาหลุดพอดี
ครับล้มได้ไหมได้ช็อตล้มไหม
ไม่ได้
โอ
กดไม่ทัน
มาก่อน้ขอถ่ายถ่ายก่อน ลงพอดีครับ
ล้มพอดี
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ก็เธอเลย
ล้มครับล้ม ก้นขี้ทางเบา
เอา ตบเด็ก
หลังเด้อ
<laughs> งัดจนอันก้นกี่ทาง
โอ้ยคือว่าหายเห็นเลยเนาะล้มอยู่เลย
เนาะ
ได้ถ่ายไหมตอนล้มอ่ะ
เออ ไม่ทันโอ้ย
ไม่ได้
หนักก็เอวลันฟัดก็พี่น้อง
โอ้ไม่งั้นได้ตื่นตื่นตื่นแล้ว ย่านจะมาหลุดแล้วตอนล้มอ่ะกระชากมาแล้ว
ไปไปล้มใหม่นะเปียก ไปล้มใหม่ปะ
ใช้ไหมดีเนาะ
เกือบได้ตื่นตื่นตื่นแล้วอ่ะ
เออเอาภาพใหม่ล้มใหม่ดีกว่าตึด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 หน่อยโห
ล้างเด้อ
ได้ทั้งปลาได้ทั้งนี่เลย
กัดอะไรเมื่อกี้เนี่ย ก็เทเลอร์
รอดเทเลอร์ รอดตายก็เทเลอร์เหมือนกันนี่ผมก็ก็เทเลอร์
<laughs>
เอาแล้วครับไม่มีแห้วแล้วครับ
อะไรยังไม่ได้สักตัวเลยได้แต่ตาปลามาเนี่ย
ย่างย่าง
ใครแห้วอ่ะ
ใครแห้วโดนแป้งมัน
ว่าไม่ได้แห้วได้ตาปลามาถือว่าได้นะ
ไม่ได้ตัวไม่ได้ตัวไม่ไม่นับ
ไม่แห้วนะ เออ
เนาะไม่เห็นตัวไม่นับ
อยู่ทางนี้ครับทางนั้นร้อน
หนูพุกสีม่วง ตัวดำปิดเลย
ทำไมพุงมันป่องอย่างนั้นนะ
หนูพุกสีม่วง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 ครับนี่ ตัวดำปิดเลยปลา ปลาใหม่ข้างทางตัวดำปิด
ปล่อยเหรอ ปล่อยเหรอ
ฮะ
ปล่อยเหรอ
วายขี้โกง นี่ครับตัวดำปิดเลยโอ้ย
ปล่อยไหม
เก็บไป
แม่ของนะนั่น
แม่คอกไหนไม่เห็น
แม่ของมันมีนม
แต้มห้าตัวเลยวันเนี้ย
ตั้งใจตีขนาดนี้ยังโดนแป้งอย่างคิดดูเหรอ
โอ้โห เข็มกี่ตัว โอ้แซงเข็มไปเลย
โอ้เ
อ้าว
ใครได้น้อยสุด
ปวดทุกวันเลย
เหนื่อยเลยแหละมันนี่
โดน
มีไหนก็หัก
<laughs> เหนื่อย
โดนกันหมดเลยไม่ถึง
เหนื่อยอ่ะวันนี้โคตรเหนื่อยเลย
ไปไกลเว้ย
น้าเปียกได้กี่แต้ม
โอ้หากินแถวบ้านเราก็ยี่สิบสามสิบแล้ว
หรือแต้มเดียว ก็
ใช่ สุดท้ายผากินแถวบ้านเราสุดท้ายมานี่มานี่ก็
อย่าแล้ว
มา
โอ้ยสิบสิบห้าสิบหกแป๊บเดียว
มามาได้แถวแถวบ้าน
ไม่วนไปวนมาอยู่เนี่ย
ถ้าตีรอบแถวนี้ผมว่าน่าจะเลยสิบห้าแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าเราเวลาเหลือแล้วก็วนไปใหม่
ใช่ อ่าวนมานี่วนนี่
เฮ้ยเนี่ยแม่น้ำมันเยอะด้วยแหละเรามาตอนเย็นน้ำมันแห้งไง
ใช่
น้ำมันดำน้ำมันแดง
ตอนเช้าน้ำมันขึ้นพอตอนเย็นน้ำมันลง
น้ำมันแดงเลยแหละ บอกกับตันก็แดง
เอาเร็ว
สรุปแล้ววันนี้ก็ได้ไม่ถึงยี่สิบตัวครับเดี๋ยวก็โดนแป้งกันไปตามปริยาย
สิบห้า
เออนั่นแหละเหมือนกันเลยแหละ
<laughs>
ก็เดี๋ยวมาโดนแป้งกันไปตามปริยายนะครับ
ลงโทษตัวเอง
ลงโทษตัวเอง แต่ก็ได้ได้สิบกว่าขึ้นน่ะแต่ไม่ถึงยี่สิบแต่ก็เดี๋ยวลงโทษตัวเอง ไปถามนักเกณฑ์นักเกณฑ์ได้กี่ตัว
ขอพูดอะไรหน่อย
โดนค่ะ
ไม่ใช่ ให้ทุกคนพูดว่าวันนี้ทำไมถึงไม่สำเร็จ <laughs>
ไปถามน้าเปียกเลยตามนักเกณฑ์ก่อน
ไปหมายไหน ไปหมายไหนอ่ะ
ถามนักเกณฑ์ก่อนก็ได้
ไปตีที่ไหนทำไมอะไรทำไมได้ปลาแค่นี้
หมายใหม่ครับผม
<laughs>
ไปลองดูหมายใหม่
ไม่รู้เส้นทางเหรอ
เส้นทางก็ไม่รู้ครับงงง
<laughs>
วนไปวนมาก็ไม่กล้าไปด้วย
ขับรถอย่างเดียว
ยังไม่กล้าไปเลยกลัวหลง นี่แหละหากินไกลบ้านอยากกระพรสักสองแผง
โอ้น้าหลุดไปสามตัว
ตรงนั้นนะฮะน้ำลงผมว่าตีตี
ใหญ่ด้วย
มีอะไรจะบอกแฟนคลับไหมนะเปียก
ได้แล้วเราก็โดนครับท่าน
วันนี้เหนื่อยมากๆเลย
<laughs> เหนื่อยวัดปลาเหรอ
นี่ไหนมือนี่ไหนเลี้ยงมือเลี้ยงเริ่มเลี้ยงเลยรถล่ม
ไม่ท้ออกท้อใจ กลับแล้ว
ไอ้หมื่นพ่อป่ะยังเบียร์เรื่องเนี้ย
นะแซมห้าแต้มรู้สึกยังไงคะ
ห้าแต้มก็ไม่รอดครับผม
อ่ะลงโทษตัวเอง
<laughs> น้าเข็ม สามแต้ม
ใครจะแปะใครได้ใครจะปากใครเอา
สามแต้มก็ไม่รอดเหมือนกัน
รอนะเก็บคนเดียวครับผม
ตอนนี้เดี๋ยว
ตามมาทานนอก
น้ำมันเยอะครับวันนี้
ตอนนี้เดี๋ยวลงโทษตัวเองครับทาแป้งเย็นเลยนี่
น้ำขุ่นน้ำมันขุ่น วันนี้น้ำขุ่นนะ
แต่ว่าคนตกปลาเยอะแต่มันได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วมันถึงยี่สิบตัวเนี่ยแต่ว่าก็ยังโดนอยู่มา
น้ำขุ่นด้วยนะ
ฝนตกน้ำขุ่นเนาะ ไปไป
ฝนตกไหมน้ำขุ่นไปหรอ
มาดูครับลงโทษตัวเอง
ว่ามือแบบนี้เหม็น
เอากลับบ้าน
เดี๋ยวนะผมเลือกทาก่อนเพราะว่ามือเหม็นมากไม่ทาตัวเองครับผม
ใครจะทาใคร ใครจะทาใครไม่เอาแล้ว
ผมไม่ทาเองนะครับผมจะทาคนอื่นเพราะมือผมเหม็น
นี่
เออ
ไอ้ด้อยถึงมือเหม็นกูหมด
โอ้โห
ไปไหนอะลงโทษเนี่ยกูได้กูได้
เอา
กูหลายๆก็มือกูถึงนี่เนาะ
ก็เปล่าเนี่ยหอดวะ
กูได้สายลาดเอากูได้สายลาดมานี่
อากาศมันร้อนครับทาแป้งต้องว่าไอ้ไอ้นั่นร้อนไฟร้อน
แม่อ่ะเนี่ย
กลัวกลัวโดนกลัวโดน
ลงโทษตัวเองลงโทษตัวเองลงโทษตัวเอง
เอาเปล่าเนี่ย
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 เอง
เอาเปล่าเนี่ย คนหอน
เอาเลี้ยงถือมือผมเลี้ยงมือผม
ลงโทษตัวเอง
มึงไม่ได้รัดอ่ะ มึงก็ไปตีปลาดิกันที่อะไร
นี่นี่นี่ทาแล้วนะ ทาแล้วนะ ทาแล้วนี่ดูเป็นหลักฐาน
มามา
ยีราตากล้วยพวกเจอ
ท่าเรื่องท่าเรื่องหลักฐานท่า
โอเคครับทาแล้วนะครับไม่ถึงยี่สิบตัววันนี้
น่าเข็มไม่ขาวเลย
แต่ว่ากันว่า
แป้งหมดยัง
เออ
นั่นเกี่ยวไม่ขาวเลยนั่นไม่มีแป้งเลย
เออบางนี่เนี่ย
เดี๋ยวว่ากันนะไม่ถึงยี่สิบตัววันนี้
วงที่ไรแฮะ หาได้หน้าหมดข้าวอีก มันอย่างว่าปัจจุบันหน้าข้าวเป็นไง
เอาหน้าขาวยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปหน้าขาวก่อนเอาไหมเอาออกทำไม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออผมไม่ได้เลย
เอาออกทำไมถ่ายรูปหน้าขาวก่อน มาถ่ายรูปกันเร็ว มาถ่ายรูปกันเดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
ให้เราเปียกอีกหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวก่อนได้
เดี๋ยวก็หงายหลังหรอก
ก็ของเป็นก็หา
อ่าถ่ายรูปกัน
หน้าขาวกลับบ้านแล้ว
นี่นะ
วันนี้น้ำขุ่นแล้วคนเยอะแล้ววันนี้น้ำ
น้าหนุ่มกลัวโดนเล็กกลัวตะกล้องโดนแป้งครับพาอ้อม อ้อมแดนเลย
อ๋อทำไมนะน้าหนุ่มแกล้งเหรอ
น้าหนุ่มแกล้งวันนี้
อ๋อ
น้าหนุ่มแกล้งวันนี้
อ๋อ
น้าหนุ่มแกล้งวันนี้ โอ้โหรู้ว่าให้เลยสิบห้านี่เราอ้อมที่อ้อมแดนเลยครับผม แม่นบ่ว่าไข่ฮึกบ่
อ้อมทีบอ้อมแด
เอาปิดคลิปด้วย
น
ปิดคลิปด้วยเร็ว เร็ว
แล้ววันนี้เราก็โดนอีกกระโดดนี่แล้วครับมื้อนี้ ไป เหี่ยวฟอกกะบ่ฮิตวังแต่มื้อนี้ฮิตวังครับเพราะว่าน้าหนุ่มหาอ้อมฮิตอ้อมแดนเลยมื้อนี้ ว่าเฮอไป
วนไปวนมาอยู่เนาะอยู่ไม้เก่า
วน มาผมก็ยานฮอดลงทางบ่กล้าตีฮอดป่า ขี่รถจนคนด้านเบิ่นมื้อนี้นะ ก็พอได้อยู่ก็ขุนทั้งหลายมื้อนี้ขุนหลายครับน้ำก็ขุน
วันหน้าผมมาเอาสิบตัวพอนะ
เรือไปมาสิบเรือห้าไปมาเนาะ
เอาเพิ่มตัว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ทักทายวันนี้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ
บาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่น้อง อีกแล้ว